นิยามสำหรับสิ่งที่ผมรัก คือไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ และทุกการเดินทาง ผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับคนที่ผมรักเสมอ แม้เส้นทางที่ผมเลือกจะมีอุปสรรค แต่ผมก็มองมันเป็นแค่ทางผ่าน นี่แหละคือความสุขของผม ได้ทำเพื่อคนที่ผมรัก แต่ก็ต้องไม่ลืมความสุขของตัวเอง Hyundai Palisade ปฏิเสธทุกความเป็นไปไม่ได้